เรื่องมโนมยิทธิ ตอนที่สองทับหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มีชื่อเรื่องว่า เรื่องอดีตชาติ หลังจากตอนที่แล้วที่ฉันได้ทำสมาธิไปดูนรกสวรรค์แล้ว แต่ก็ยังไม่มั่นใจเท่าใดนัก เพราะมองอะไรไม่เห็นเลย ได้ยินแต่เสียงเท่านั้น ฉันจึงได้ทำสมาธิแบบเดิม คือมโนมยิทธิต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์แปลกประหลาดอะไรเกิดขึ้นอีก แต่มีอยู่วันหนึ่ง ตอนนั้นฉันได้ตัดสินใจบวชชีปลงผม อยู่ที่สำนักชีแห่งหนึ่ง เมื่อหลายปีมาแล้ว คืนนั้นฉันได้ตั้งใจว่า อยากรู้ว่าอดีตชาติมีจริงหรือไม่ ถ้ามีจริงแสดงให้ฉันรู้ทีว่าอดีตชาติฉันเป็นอย่างไร พอนึกแบบนี้เสร็จแล้ว ก็เริ่มทำสมาธิ ฉันใช้วิธีนอนภาวนาเหมือนเดิม ตามที่ฉันถนัด จากนั้นก็พิจารณาร่างกายและความตาย จนไปถึงความว่างเปล่า ความสลัดคืน แยกจิตแยกกายว่าไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ตัวเรามีก็เหมือนไม่มี ว่างเปล่าและสลายไปในที่สุด พิจารณาจนจิตสงบ เบาสบาย คลายจากความยึดติด จากนั้นก็เหมือนมีภาพฉายเข้ามาในหัวของฉัน เหมือนฉายหนัง แล้วในเรื่องตัวฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง อายุราวๆยี่สิบปีต้นๆ ตัวฉันกำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ในมหาลัยแห่งหนึ่ง พอเลิกเรียน ฉันก็กลับมาที่ห้องพัก ฉันได้พักอาศัยอยู่ห้องเดียวกันกับแฟน ซึ่งเรียนในมหาลัยเดียวกัน แต่ไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยกันทุกวัน จะไปมาหาสู่กันแบบคู่รักนักศึกษาทั่วไป มีอยู่วันหนึ่ง ทางมหาลัยได้จัดกิจกรรมไปทัศนศึกษา ซึ่งมีคณะรถทัวร์ไปกันหลายคัน ฉันกับแฟนก็ได้ไปทัศนศึกษานั้นด้วย แต่เราไม่ได้นั่งรถทัวร์คันเดียวกัน พอทุกคนมารวมตัวกันอยู่ในมหาลัย นักศึกษาก็พากันเข้าแถวเช็คชื่อเพื่อเตรียมตัวขึ้นรถทัวร์ พอทุกคนขึ้นรถเสร็จแล้ว รถทัวร์ก็เริ่มเคลื่อนตัวออกจากมหาลัยไปทีละคัน มุ่งหน้าตามทางไปเรื่อยๆ จนมาถึงจุดพักรถที่ทุกคนต้องพักเพื่อรับประทานอาหารกลางวัน ฉันจึงลงจากรถเพื่อเดินตามหาแฟน เพราะวันนี้ฉันได้ทำผัดกระเพรามาสองกล่อง จะเอามาให้แฟนกินด้วยหนึ่งกล่อง ฉันเดินไปจนเจอเพื่อนของแฟน ฉันจึงถามพวกเขาว่า เห็นแฟนฉันหรือเปล่า เพื่อนชายสามคนนั้นก็บอกไม่รู้ไม่ชี้ พอฉันเดินต่อไปอีก ฉันก็เจอเพื่อนของแฟนอีกคนหนึ่ง ฉันก็ถามเขาไปอีกว่า คุณเห็นแฟนของฉันไหม เขาก็ตอบแบบอึดอัดว่าเห็นสิ แต่อย่าบอกนะว่าฉันเป็นคนบอก แฟนเธอน่ะ เขาอยู่บนรถคันโน้นนะ ที่จอดอยู่ตรงโน้น ฉันจึงกล่าวขอบคุณเขา แล้วก็รีบเดินไปหาแฟน เพราะจะได้กินข้าวกระเพราด้วยกัน ก่อนที่รถทัวร์จะเดินทางต่อ พอฉันไปถึงรถทัวร์คันนั้น ฉันก็ขึ้นไปบนรถทัวร์เพื่อเดินตามหาแฟน มีคนอยู่บนรถคันนั้นไม่กี่คน ฉันจึงตามหาแฟนของฉันเจอได้อย่างง่ายดาย ฉันเจอแฟนของฉัน เขากำลังกอดหอมนัวเนียกับผู้หญิงคนหนึ่ง เจอจังๆ จับได้คาหนังคาเขา ว่าเขากำลังนอกใจฉันอยู่ หัวใจของฉันนั้นได้แตกสลายเป็นผุยผง ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ว่าแฟนของฉันจะทำกับฉันแบบนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเขาคบกันแบบไหน ไม่รู้ว่าเขาคบกันมานานแค่ไหน ไม่รู้เลยว่าแฟนแอบนอกใจมารักกับผู้หญิงคนนี้ตอนไหนก็ไม่รู้ ถ้าไม่เห็นกับตาก็คงไม่เชื่อว่าแฟนของเราจะเป็นคนแบบนี้ ฉันยืนใจสั่น ตัวสั่นอย่างหนัก ฉันเสียใจและโกรธมากจนทำอะไรไม่ถูก ในขณะนั้น ฉันได้จับกล่องข้าวกระเพราขึ้นมา เปิดฝาออก แล้วฉันก็สาดใส่หน้าผู้หญิงคนนั้นเต็มๆ แล้วก็เปิดฝาข้าวกระเพราอีกกล่องหนึ่ง เทราดหัวแฟนของฉัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ แฟนของฉันก็ลุกขึ้นมาตบหน้าฉัน ผลักฉันอย่างรุนแรง แล้วก็ชี้หน้าด่าฉัน แต่ฉันก็ไม่ทนฟังแล้ว ฉันจึงรีบวิ่งออกไปพร้อมกับร้องไห้อยู่ตลอดเวลา จากนั้นฉันก็เรียกรถแท็กซี่เพื่อออกไปจากตรงนั้น ซึ่งแฟนของฉันก็ไม่ได้ตามฉันมาเลย เขาคงรักและห่วงผู้หญิงคนนั้นมาก โดยไม่ได้สนใจฉันเลยแม้แต่น้อย เขาได้แต่โกรธแต่เกลียดฉัน ด่าฉันสารพัด โดยไม่คิดเลยสักนิด ว่าตัวเองนั่นแหละที่เป็นคนผิด นอกใจฉันและทำให้ฉันต้องทำตัวแบบนี้ ฉันไม่ไปแล้วทัศนศึกษาอะไรนั่น ฉันนั่งรถแท็กซี่ไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้จุดหมายปลายทาง และยังคงร้องไห้เสียใจอยู่ตลอดเวลา สักพักหนึ่ง เพื่อนของแฟน คนที่บอกให้ฉันได้รู้ว่าแฟนฉันอยู่ที่รถทัวร์คันไหนนั่นแหละ เขาได้โทรมาบอกฉันว่า แฟนของฉันโกรธฉันอย่างหนักที่ไปทำผู้หญิงของเขา และทำอย่างนั้นกับเขา เขาจึงได้บอกให้พ่อของเขาที่เป็นตำรวจให้ตามจับตัวฉันมาให้ได้ แล้วพ่อของเขาก็บอกให้คนคอยสกัดจับฉัน โดยมีคำสั่งว่าถ้าเจอฉันที่ไหนให้ฆ่าฉันให้ตายเลย พอฉันได้ยินเช่นนั้น ฉันจึงหยุดร้องไห้ฟูมฟายแล้วตั้งสติได้ จึงขอบคุณเขาที่โทรมาบอกข่าว จากนั้นฉันก็เปลี่ยนไปนั่งรถคันอื่น เตรียมตัวหนีไปหลบซ่อน เพราะตอนนี้มีคนตามฆ่าฉันอยู่ ฉันรู้สึกสลดเศร้าใจมาก ว่าชีวิตฉันทำไมถึงมาเจออะไรที่ทุกข์ทรมานแสนสาหัสขนาดนี้ โดนนอกใจแล้วยังไม่พอ ยังจะมาโดนคนที่เรารักตามฆ่าเราอีก ทั้งคิดไปร้องไห้ไป ยังเสียใจอยู่ตลอดทาง ว่าทำไมชีวิตฉันต้องมาพบกับจุดจบอะไรแบบนี้ ต้องหนีหัวซุกหัวซุน จากนั้นฉันก็ลืมตาตื่นขึ้นมา ฉันยังจำเรื่องราวได้อย่างแม่นยำ มันเป็นเหมือนความฝันมาก แต่ว่ามันไม่ใช่ความฝัน เพราะฉันรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา ตอนที่ภาพฉายให้ดู ตอนลืมตาขึ้นมา ก็รู้ตัวตลอด และยังรู้สึกเสียใจอยู่เลย เมื่อนึกถึงเรื่องราวนั้น สงสารตัวเองมาก ถ้าเป็นอดีตชาติของฉันจริงๆ ฉันคงโชคร้ายสุดๆ ที่ต้องเจอคนรักแบบนั้น และชีวิตต้องระหกระเหเร่ร่อน หนีคนที่ใจทรามอำมหิตเช่นนี้ คิดดูแล้ว ชีวิตคนเรานี้ช่างเป็นทุกข์เหลือเกิน ไม่ทุกข์เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง บางทีก็ทุกข์หลายเรื่อง บางทีก็ทุกข์มันทั้งชาติ จะเกิดชาติไหนๆ ก็คงไม่ต่างกันนัก ถ้าเกิดมาเป็นคน ก็ต้องได้รับความทุกข์แบบเดิมนี้